บ่ดีกว่า
ปะโดนโพดเนาะ
บ่ขึ้นให้เจ้าฟ้าเฮิงหลายเจ้าจะเพียแหละ
แม่น
ไอ้แล้วก็ยังว่าหลานมาส่งฮอด
ก็เรื่องใบตาดินจ้ะ <laughs> ไปอยู่โต่งได้โอบหัวได้ อ่ะมาอยู่นี่คือเก่า หลังจากเพิ่นตีแบบแล้ว สิเทคานแล้วบัดนี้พุ ใส่ไม้แบบแล้วล่ะสิเทคานก่อนแล้วว่าให้มันแล้ว ให้มันแล้วเป็นห้องเทคานตัวนี้แล้วก็คือว่า เหลือแต่ทางนี้บัดนี้ อืม กำลังสิลงมือเทคานต่อทางประตูเฮา กำลังสิผสมปูนเทคาน เออบาดนี้ สบายดี
ไปสีได้
สบายดีเบิดมื้อนี่แหละแล้วละบ่ปิ้งเฮ็ดเฮาน่ะ หึ
สบายแต่ลงรถมาแล้วเนาะ
<laughs> อืม
เท่ามือ
โอ้ยเอาจังซี่แล้ว
เบิดมือสิ
แนวมัน <laughs> แนวมันเด้นี่เนาะตู้เนาะ อืม โหเพิ่นสิเทสุดเลยแล้วบัดนี้ เทตัวนี้สุดก็เหลือแต่สามบ่อนบัดนี้
เด้คาน
เออคานนี่เนาะมื้อนี้เทคานนี่บ่บัดนี้
สบายเอาไปเอาเล็กมาให้
อืม อ๋อเอาเหล็กบ่เออพอดีช่วงพักเที่ยงเนาะ
ไอ้น้ำ น้ำไม่
เออช่วงพักเที่ยงไปซื้อเหล็กจักเส้นไอ้รถ
ตาม
สามเส้น ตู้ เมื่อวานนี่อันห้านเราบ่เปิดได้ห้านอันที่ว่าเราซื้อเหล็ก ห้านเราน่ะพอฟังนะเราขาย
อยู่หลายยาแล้วคือ
ซื้อมาสามเส้นเนาะพอบ่
เฮ้ยเทคานเป็น
อืมเทคานนี่
ใส่ท้องเส้นมันใส่เทคาน
เออไว้เสียบหนวดนำ <laughs> อากาศหนาวสิอันเซ็นทุกมื้อบ่ไหวเนาะตุ
โอ้ไม่เช่าได้อาบแต่เช้า
<laughs> เช้านี้คืนนี้เซ็นเนาะน่ะ
คืนเช็ด
เช้านี้ใช่นี่
ช่องคืน
เช้า
หกคืนเช็ด โอ้คืนนี่ก็จะสิบโมงจะมาแต่ในเมือง
<coughs> ป๊าดตุเออ
จะบ้า
เซ็นสองคืนมื้อน่ะ
ช่องคืน
บ่ใช่นี่ใช่เทื่อเดียว
ใส่ ใส่มือเท่านี่
<laughs> ใส่เช้านี้ <laughs> คักแท้ประตูวะ
มาแหว่เฮือนอีก
อืม
โอ้
เป็นจั่งใดไปเยี่ยมเพิ่น
โอ้ก็หนานุ่มหมดเลย
อ
มันลืงหนาพี่มันไข่ลงหนา
ม โอ้ๆๆคนน้อยเด้ซะ
ผมเวทที่รถหนาคนหมดเลย ตัวน้อยนะบ่เป็นยางมันน่ะยิบ
โอ
น้อยนึง้
ดีแล้วเป็นซ้ำน่ะเนาะเป็นกว่าหั้นน่ะพอแรงอืม
ไปปัดน้องเคยเอาเบียร์มาห้ำเบียร์อีกแก๊สหนึ่ง
อืมก็เลยเซ็นซะ
บ่เบิดซ้ำ เช็ดเลย
อืม
ขี่รถมาสั่นมาบ้าบ้าบ้าลูกทางโอ้
เออ แม่ตู้บ่ได้ไปนำบ่ซะคืนนี้เออ
บ่ เป็นกะเพราน้องคนนี้
โอ้เอาถังลงมาล่ะอืมเป็นจั่งใดซะน้องเราผู้ที่ว่าผ่าตัด
ยังบ่ได้พาจำนะไล่เบ้าเขาไล่ไว้แล้วประมาณแสนบาท
โอ้ประมาณแสนบาท
เออ
ก็เลยงดบัดนี้
จังว่าจักอยู่ว่ากันได้ยังวะเดี๋ยวไปตลอดไปประจำ
สิผ่าผ่าอยู่ไสหาตู้
กันบอกไปหมกกันมันไปเวียงเขา
เขาว่าน่ะบ่โอ้รวมแล้วประมาณแสนบาท
ประมาณแสนหรือแสนปลายผู้
อื มตายๆๆ
คนประคนเพียแล้วมันจะนั่นอยู่บ่ปลามันใหญ่พอแห้ง
อื
คนเป็นตะหึง
ม อืมเป็นมะเร็งอยู่มดลูกเป็นก้อนอยู่ซะบ่
อืมมัน ก้นก้นเบ้ากินเลือดสิก็แม่น
อืมประมาณแสนบาท
บาทหนึ่งโจ๊กเขาบ่มีพอแสนบาท
อือ
เกิดมายังบ่เคยเห็น
แต่เกิดมาบ่เคยเคยเห็นอยู่บ่
คือ เห็นเรือ
แสนกีบเห็นอยู่เนาะตู้แสนบาทนี่แหล้วมันหาบ่ได้
เอาบ่ได้
อืม
นี่เป็นว่าเมื่อคืนเลยว่าตัวเองเสียบัตรดินประจำ
โอ้สิเอาไปตะดินไปตำแม่ตู้บ่สิเอาไปตะดินจำ
โอ้ ก็บ่แม่น เออแล้วจะสิหาเพิ่นแบบใดบาทนี่
เลาเลาไปหาเงินอยู่พู้นเลาก็บ่ได้มาเลยบ่ซะ
ได้ก็พอได้จะอยู่ได้กินนี่แหละ
อืมสิแล้วเลาน่ะบ่มีครอบมีครัวเนาะ
อืม
อืมเลาน่ะเป็นทอม
พร้อม
อืมเป็นทอมเป็นหยังก็หนีบ่มุมแล้วแนวเรามีบ่ลูกเนาะ
นี่
ไปย่างมาเบิ่งพี่ก่อนนี่แหล้วสิเอาใบตาดินไปจำใบตาดินนาน่ะตู้เอาใบตาดินนาไปสร้างว่าฮะ
มันจะดินบ้านนี่ได้
โอ้ใบตินนาเขาบ่เอา
ว่าเขาบอกให้มาเบิ่งเอาเพิ่นศึกษากันว่ามันบ่มีทางเขา
อ๋อ
เขาก็มีราคารวมใส่กันกับนั่นแหละ
เอาใบตาดินนาไปนี่บ่นั่นแน่เนาะถือบ่มีนาเฮ็ดกินได้ตายเด้อืม
หลายงัวบ่เคาะได้บ่แสนหนึ่ง
<laughs> จักโตงัวน่ะ
นี่ไปโต
คันมันได้โตละหมื่นก็สิได้อยู่เนาะไอ้รถ
นี่นะงัวเถิกจะนี่ก็หกเจ็ดพัน
บ่ได้ดอกหามื้อหายากว่า
ซ้ำมันนำซุมื้อนี้งัวมันบ่เป็นราคา
งัวเถิกสองตัวนี่ เอามาหาหกพันกับหกเจ็ดพันก็จะขาย
อืม อ่า บ่ได้คือสี่ห้าปีคืนหลังเด้องัวน่ะเป็นราคา แล้วก็ยามเจ็บเป็นมาเลย
เป็นมันบ่ว่าบ่ว่าพ้องไผมัน
เขาว่านั่นแหละ
แม่นคันได้เป็นแล้วมันยังก็บ่ยัง
เขาว่ามันนั่นแหละหน่วยเขาว่าคิดในใจคนนี้เจ้าเขาบัดลงแห้งพอแห้งเลย
คัน
เดี๋ยวอยากว่าป้าเอาไว้อัน
เอาเกียร์มัน
พอได้อันนั้นก็พอดีกว่าไปจัก
ปะโดนโพดเนาะ
อืม ว่าตื่นให้บอกว่าเรื่องไรเจ้าจะเพียอะไร ไปแล้วก็ยังว่าหลานมาส่งห้อง
แม่น ก็เรื่องใบตาดินจำนี่
มันมาบ่ได้เลย
เฮานี่คันเอานาจำนี่เฮาเอาเรือนดีกว่าเด้อเฮา <laughs> เอาเรือนไปจำยังว่าบ่มีเรือนยังว่าไปปลุกตูบอยู่นาน้อยรถ <laughs>
เป็นแต่ละตัวใดมันก็บ่คักมันนะ
อ๋อคันมันมีมันก็บ่อยากจำได้เสียดายทุกแนวเดะ
ได้บ่ว่านะ แม่น
มันจำเป็นมาแล้วมันก็บ่จักเสียดายแล้ว มันหาบ่ออกบ่เข้าอะ เห็นว่าบ่มีเรือนยังว่าไปปลุกตูบอยู่นาก็ยังอยู่ได้ว่า
เบิ่งทางได้แต่เบิ่งทางยา
บัดยามมาก็ได้เนาะ
ทุกปัญญาบ้านห้อง
บ่แม่นรถว่าเป็นบุญโฮมแล้วเราอะ อ่ากำลังเทคานบัดนี้
ว่าให้สมบัตินะห้อง
อืมทางท้องใสก็เสิร์ฟให้นะ ว่าไปมาเบิ่งทางประตูกัน อืม เนี่ยเด้อเนาะตู้เนาะ
เออ
อืม
หายาก
ขายงัวก็แม่นเพิ่นสิซื้อพร้อมกัน
อุ้ยชื่อกับหมู่ให้ถือนั่นตัวละห้าหกพัน หัวเถอะเป็นไงแต่ก็ดี
อืม
เดี๋ยวน้องหนึ่งเลย น้องหนึ่งก็ไปแล้วดูพวก
บ่คือสี่ห้าปีคือผ่านมา
โอ้ยบางอันใครแล้วว่าตัวน้อยๆนะฮะก็ยังบ่ทันได้ปลานมก็ตัวละแปดเก้าพัน
แม่นเดี๋ยวนี้งัวบ่เป็นราคาเดี๋ยวนี้คนเลี้ยงงัวหลายปีนั้นที่งัวเป็นราคาปีที่ว่ามันนั่น
มันบ่เป็นราคา เขาพวกเนื้อมาชื่อน่ะเด้
มีปีหนึ่งที่ว่างัวมันตายเป็นคอกเป็นคอกหั้นเดะ หลังจากปีนั้นแล้วก็ตื่นมาปีหน้ามาสิจะเป็นราคางัวมันเบิด
อันนี้มันผัดต่อมากับบัด
อืม
พวกเนื้อมาชื่อเลยพวกทั้ง
อือๆๆบัดนี้เพิ่น
เอาเอาขึ้นผู้ผู้
เพิ่นคุยกันแล้วสิสิไปปาดบ่หรือว่าแนวใดบัดนี้
ยังว่านะยังปรึกษากันอยู่
มันต้องเบิ่งเงินเนาะตุ
งั้นก็ไปกู้ไปยืมนี่ก็ได้ดอก
เออ
มุนมัดนี่
อืมเอื้อยน้องเพิ่นยังมีหลายคนอยู่บ่ซะ
บ่ได้มีแหละ
มีแต่ซุมเจ้าฮะ
มีไอ้น้องสามคน
อืมปรึกษากันเลยติ
จังว่าแต่เพิ่นเว้าแต่กับนำตัวเองคืนนี่ก็ มันสิได้อยู่บ่คิดเบิ่งแต่คนน่ะมันสิรอดอยู่บ่เอาวะ
อืม
ก็คิดมาก็ได้คือตัวเองดอกหากบ่เว้าดอกคือน้องเขา แต่เขาสิว่าเฮานี่
แต่ว่าเบิ่งน่ะเพิ่น
อืม
อืมแบบว่าเลาเป็นหนักเลยติ
โยก็นักเด้อเพิ่นแหละขุดที่เพิ่นแหละ
แฮงลงแล้วเนาะ
เว้าหลายก็จะมันก็สิผิดใจลูกใจเมียว่าเฮาบ่อยากเบิ่งเขาว่า
อืมเบิ่งนำกันยามเจ็บเป็นเบิ่งจนสุดพู้นแหล้วตู้เอ้ยเฮ็ดจั่งใด
อืมว่าจุดตัวเองก็บอกเพิ่นว่าสุดแล้วแต่เจ้าเด้อว่า
อืม
เจ้าสิสิได้ก็เฮ็ดว่า
อืม แบบขาย
ศึกษาคนลูกลูกเต้า
ขายงัวแหน่ก่อนขายกว่าสิเอาที่ตาดินไร่แต่ดินนาไปจำตู้เอ้ย
นี่ว่ากัน
งัวยังไคได้ ตัวไร่นาเรานี่แหละมันตัวมันกินตะตลอดเด้นี่
งัวสองตัวนี่ก็ได้ว่าหมื่นปลาย
อืม อือ
คือแต่เก่าได้ยกหมื่นหนึ่งตัวหนึ่งนะ
อืม
บัดนี้มันจะบ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ
ได้เจ็ดแปดพันมานั่นแหละก็จังได้ก็ดี
อืม
เจ็ดแปดพันก็ยังว่าอืดอยู่ถ้าก็
อืม
ได้ยินผ่านมานี่
บ่คือเราอันนี้เอางัวไปแค่นี้เป็นเรือนเป็นนานี่บ่ไหวแล้วเนาะเราก็พักเซา อืม อืม
นักนะ
เนาะ
หากินยังบ่กุ้มปากก็ยังนอนปลาต้นนี้ต่ออีก
ชิแหล้วคันได้เป็นมาแล้วก็ได้เนาะเคาะถงเคาะไถ่ อืมไปย่างไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นก่อน อืมเบิ่งๆๆ เทคานแล้วก็เหลือแต่ก่อบัดนี้อืม มื้อนี้เพิ่นสิเทคานตัวนี้เพิ่นน่ะนี่สิเทคานบ่อนนี้นี่ อืมเดี๋ยวตอนเที่ยงๆสิออกไปเอาอัน เหล็ก เอาเหล็ก หลังจากเพิ่นเท เอาเหล็กอืม <laughs> ไปอยู่โต่งได้โอบหัวได้ <laughs> อืม กำลังเทคานไว้ อ่าเหลืออีกข้างนี้อ่าเดี๋ยวลงไปด้านล่างก่อนบัดนี้
เฮ็ดจะเป็นเรื่องกับ
อ่าไว้อีหลีเนาะ ว่าบ่แล้วมื้อนี้แล้วมื้อนี้แล้ว <laughs>
แล้ว ทางนี้ยังเทขาดอยู่เลย แล้ว
เจ้าคือว่าแล้วตัวนี้ว่า <laughs> แล้วอยู่ตัวนี้นะว่า
แล้วตัวนี้แล้ว
แม่นตัวนั้นบ่แล้วว่าซั่นนะ <laughs>
แล้วตัวเฮ็ด
เออแล้วอยู่ตัวนี้เห็นว่า เจ้าไปถามรู้สร้างเฮาแล้วแล้วมันนี่แล้วเราว่าเด้ <laughs> เราบ่ได้ว่าบ่แล้วนะ
แล้วตัวเทเนาะ
แม่นแล้วตัวเฮ็ดนี่แหละเราว่า <laughs> เหลือแต่ตั้งบล็อกแก้วเหลือแต่ก่อบัดนี้เนาะเพราะว่าเทคานเบิดล่ะ
ยังยังเทคานนี่
เออยังทางห้องน้ำอืม ยังทางห้องน้ำพุ่น
ตัวห้องครัวบริการมากระทะ
บริการเนี่ย
โล่งเลยบ่นี่นะ
ลูกเลย
โอ้เพิ่นเฮ็ดโล่งเลยบ่ได้ใส่ประตูเลยทางกลาง
บ่
อืมเพิ่นจะกว้างติ
ชาวชามด้วย ก็กลมแทนชาวชาม โอ้
โอ้เพิ่นบ่ได้กั้นปะโล่งเลย
ตั้งบักนี้
อืม
ชาม
แต่บอกว่าชาวชาม
บอกมีเจ็ด
โอ้ยเจ็ดตีลูกดี
เออลงยาวชาวชาม
เอาชากตั้งใช้รถนะ
นะ
เรียบฉากกัน
<laughs> สบายเท่านั้นแล้วมันโล่ง
ยาว
เอ้าคิดก้อนปนี้เจ้าแทกทางลังมันเคยฮับชาวชาม
เออเออ
อืม
นี่นี่
อ่ะ นี่
ขึ้นลงมา
ผู้บ่ขีดมีกว่าล่ะมีซอ <laughs> ผู้ขีดเอาผู้อยู่เทิง
เฮ้ยยัง นี่จบมันนี่ ตาแต่เอ๊ะจังดีตั้งแต่แกนี่คิดพออยู่บักชงเจเลย
ตัดตัวนี้บนนี้บ่
นี่บลังอักลงลง
เออหลังตัวนี้
บอยดึงมาเช้าชามมันนะ
นี่ฮัน
เออ ฮะชมแกคิด
ทีนี่
อ่าเดี๋ยวแต่ทางนี้บัดนี้
ชามฮอดใช้
ต้องใส่กระเสิบอยู่บ่เซา เดี๋ยวอยู่ข้างนี้ เทแล้วแล้วก็ไผดอกเหลือแต่ก่อขึ้นอย่างเดียว จับขึ้นจับขึ้นบ่โดนกันแล้ว
นี่แหละ
ปืดเดียว เทคานไว้ก่อน
เนี่ยมีกลาง
ทาง ไปสร้างเฮา คอกแคกคอกแคกก็ได้บ่ ทางเด้อแป้นแผ่นเดียวมา อย่างง้อยมั่นใจคือว่านี่บ่ได้ได้ แป้นแห้งบางแป้นแห้งบางอยู่
ว่าเป็นไหนเป็นใหญ่แล้วนะเลยเนี่ย
เจ้าบ่หาแป้นหนามาให้พอสร้างง่อย
นี่ว่า
เออมีอยู่
มาพูดกัน
บัดนาพัด โจมนักเหรอ
นักแล้ว ดูแล้วแบบว่ามันว่าได้
เวลาเพิ่นเหยียบนะมันก็สีเสียวๆอยู่เพราะว่า มันอ่อน
ลอยกับห้าง
ตอนขึ้นง่อยมันก็บ่ได้ครึ่งไง ง่อยบัดตนบัดโตเลย อู้ตุ๊ <laughs> น้ำหนักบ่ฮอดเจ็ดสิบติ <laughs> อืมสิประมาณหกสิบปลายแล้วเฮาเบิ่งนี่ บ่ฮอดเจ็ดสิบหรอก เลาะรอบๆอีกก่อน เฮือนเราซานก่อนเอ้ายังเนาะบ่คำมาจมอ่อมอยู่โดยสบายดี ตัดคลิปบ่
แม่น
เออ เออมันนี่ขี้ฝุ่นขี้ดินควันไงกุ้มยิ้มกุ้มจิ้ม อ่ะเลาะเบิ่งเมื่อวานนี่ บ่อนนี่แหละทางไอ้สร้างเฮา <laughs> บล็อกหักลงพอดีลุลงมาเลย ดีที่ว่าบ่เป็นอย่างไร เออ จังซี่แหละทางสร้างเพิ่นก็ได้ เก็บไป ตามประสา อืม ทางประตูเฮาน้ำเบิดบ่ตุ เนี่ย อืม เหลือคานหนึ่งบัดนี้ อืมเหลือแต่ทางนั้น เทคานแล้วก็ก่อบัดนี้เนาะตู้ โอ้เทอันนั้นแล้วแล้วก็เหลือแต่สามคานบัดนี้ใครเนี่ย กับคานตัวนี้คานลุ่มนี้ ตอนแรงเพิ่นสิเทตามเบิ่ง อ่ะคือสิพอแล้วบัดนี้บ่ตุ <laughs> ยังไปเบิ่งก่อนเพิ่นเทคานตัวนี้พอแล้วก็ สิลงมาก่อแล้วบัดนี้อืมถือว่า มื้อนี้หาก็ได้แต่เทคานมื้อนี้ทางสร้างหาความคืบหน้าก็ได้ มาเบิ่งนำกันความคืบหน้าที่สร้างเฮ็ดไปแต่ละมื้อฮอดไสฮอดไส อ่าตอนนี้ก็เทคาน ไว้แล้วอันนี้ก็คือความคืบหน้าแต่ละมื้อทางน้องทองใสก็ซอยนี่แหละพี่น้องเพิ่นมักคนดุแบบซี้แหละทางผู้ใหญ่ เพิ่นเห็นเราช่วยเวียกช่วยงานสิเพิ่นก็โอ้ อ่าเด็กน้อยเขาดุเขารู้จักอยากเฮ็ดอยากได้ เพิ่นเลยเฮ็ดให้เห็นบ่อืมทางน้องเพิ่นก็ช่วยสร้าง ตัวใดช่วยได้ก็ช่วยไปอืม มานี่แหละฮะ
เอาห้องน้ำก่อน
ตัวห้องน้ำหม้องใด
ไปกิน
อืม
ยังมีแต่ละน้อย
โดยคือเทให้มัน
นี่นี่เห็ดคลองเลยโลด ซ้อมคุก
อ่าเรียบร้อยบัดนี้เหลืออยู่สามคันบัดนี้กับคันสี่ตัวนี้บางไอ้รถเรายืนอยู่นี่ อืม คือสิก่อแล้วบัดนี้เนาะตู้เนาะ ลงมือก่อแล้วบัดนี้อืมเพราะว่าเทคาน อ่าไว้เด้อเหลืออยู่สามคานนี่สี่คาน ถือว่าถ้าเทคานแล้วก็ถือว่าโอเคแล้ว อืม
เอ้ยทำนี่ก็พ่อเท่ยังบาทเดียว
นี่นะคะฮะ อืม อืมเฮ็ดไปเรื่อยๆอืมถือว่าไว อืมไปเบิ่งทางอีหล่าเฮาก่อนแล้วเรียบร้อยแล้วบ่ปิ้งเห็ดเฮา อ่า เห็นหน้าเห็นหนวดเอ้ยสุกแล้วบ่นางเอ้ย โดยสบายดีสุกแล้ว นี่แหละเท่านี้อืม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  อ่าเดี๋ยวจักหน่อยสิมาเฮ็ดนำ
โดย
มีแต่อัน หานั่นผักหอมไว้ได้อล่ะเด้อ
โดย
ใส่ผักบัวผักหอมคะเตรียมไว้เดี๋ยวแม่มาซอยเฮ็ด
โดย
นะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้สิขอเบรกก่อนอืม ผักบัวหัวบ่มีใส่ผักหอมพร้อมเอา พ้อกันในคลิปหน้าพู้นแหละขอบคุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอบคุญขอบคุณทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจ ไปแล้วพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สำบายดี